สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมแต่งภาพแบบ Photoshop นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรม โดยที่ไม่เสียเงินสักกระบาทเลย เป็นโปรแกรมฟรีครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เว็บ Photopea คลิกเลย พอเข้ามาหน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ Photopea เราก็สามารถที่จะ add ไฟล์ที่เป็น พี เอส ดี หรือว่าไฟล์ต่างๆเข้ามาได้นะครับ พอเรา add ไฟล์เข้ามานะครับ หน้าตาของเครื่องมือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือน Photoshop เป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนู ไม่ว่าจะเป็น layer ครับ จริงๆแล้วก็เป็น Photoshop ดีๆนี่เองนะครับ เมื่อเข้าโปรแกรมครั้งแรกเราก็จะเข้าที่เว็บ Photopea นะครับ แต่ถ้าครั้งต่อไปเราไม่อยากเข้าเว็บ เราก็มาที่เมนูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง Photopea แล้วก็คลิกติดตั้งนะครับ หลังจากเราคลิกติดตั้งโปรแกรม Photopea เสร็จก็จะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ เราก็ไม่ต้องเข้าเว็บอีกแล้วนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกหน้าตาของโปรแกรมก็จะมาทันทีครับ เพียงใครชอบก็ลองไปใช้ดูกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ